มาดูเกมกระโดดรูปแบบที่ 3 กันครับ รูปแบบนี้ก็ใช้ Constraint อย่างเดียวในการสร้าง Dynamic ให้กับ คนเล่นนะฮะ คล้ายๆกับเกมกระโดดทั่วไปที่กระโดดลงบนพื้นเชือกหรือพื้นสปริงมันจะเกิด force ที่ทำให้ ไม่ยืนทรงตัวได้ยากนะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมก็ ใช้ของเก่ามานะครับก็แต่ว่าเอา Constraint ออกเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใส่ Constraint ให้ดูครับ ส่วนเจ้า path ที่ว่านี้มีอะไรบ้างนี่ ผมจะให้ดูนะครับ path ระหว่างนี้ก็คือสร้างเราก็แค่สร้างเสาขึ้นมานะครับสร้างคานรับเสาขึ้นมา โดยตัวไหนที่ไม่มีผลกับ dynamic และให้เราใส่ anchor ไว้ทุกอันนะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่าอันไหนที่ผมต้องการ ให้มันอยู่นิ่งๆไม่ขยับไปไหนเลยส่วนอันนี้นี่ จะต้องปลดออกนะครับปลด anchor ออก นะครับปลดในนี้ก็ได้ โดยเจ้า3ตัวนี้จะเป็นตัวที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ให้เราต่อทีนี้นะครับ ให้เราใส่ constraint hinge เหมือนกันครับใส่ที่ ฝั่งตรงนี้นะครับให้ดูแกนให้ดีๆให้วิธีการคิดระบบก็คือให้เราคล้ายๆกับเราสร้างข้อต่อขึ้นมานะ ข้อต่อของเชือกแล้วเราก็เชื่อมข้อต่อนั้น จะเห็นว่าหินที่เกิดขึ้นมันเบี้ยว แต่ให้สังเกตให้ดีๆทีนึงครับว่าขอให้คุณทำองศาแกนหมุนของมันให้ตรงก็พอแล้วมันก็จะไม่หักมุม ในกรณีนี้ผมสามารถที่จะใส่แค่อันเดียวก็ได้นะแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าสภาพมันจะเป็นยังไง อันนี้มันเป็น โอเค ถ้าสมมุติว่าเราปลด anchor ออก มันหินนี่มันจะทำการดึง เจ้าตัวที่อยู่ทางฝั่งนี้ไปอยู่กับมันนะฮะจะดึงเข้าไปเข้าหากัน หรือว่าถ้าในกรณีนี้เราทำแค่เป็นชิงช้าข้างบนก็ได้ เราปลด hinge constraint ออก เหลือแค่ spring constraint นะครับ ที่การทำ spring constraint มันจะไม่ดึงดูดเข้าไปเข้าหาตัวของเจ้าตัวที่เรา ทำแกนเชื่อมไว้ มันจะทำการสร้าง force ระบบกระเด้งนะครับให้เรามาที่ create แล้วก็ spring ลองเริ่มจากตัวหลักนะครับ ตัวที่เป็นตัวแรกก็คือตัวที่1คือตัวคานตัวที่2คือสปริง แล้วก็ทำอีกอันหนึ่ง ให้เราเชื่อมจากข้อต่อสู่ข้อต่อนะครับ นี่ไม่ยากเลยใช่ไหมได้ข้อต่อขึ้นมาแล้ว ทีนี้เนี่ยในสปริงเนี่ยจะมี force อยู่ มันจะต้องทำการเชื่อมกับ attachment ทุกครั้งนะครับ เชื่อมโดยตรงไม่ได้ จะต้อง attachment ก็คือเจ้ากลมๆเล็กๆเนี่ย มีไว้สำหรับขยับ เปลี่ยนตำแหน่งของ เห็นไหมเปลี่ยนตำแหน่งของมันได้ เราจะไปโยกไปไว้จุดตรงนี้ให้เป็นจุดกระเด้งหรือตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้มันจะตั้งมั่นคงกว่า ทีนี้สปริงตัวแรก ค่า dynamic จะต้องเท่ากันนะครับ ไม่งั้นสปริงมันจะเบี้ยว มันจะมีค่าความหน่วง ค่า free range free range ก็คืออันนี้ ยิ่งมีมากมันก็จะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนี่ยิ่งตัวนี้สปริงจะสูงมาก ผมจะทำ 6.5 ก่อนนะครับ เมื่อ 6.5 เท่ากัน แล้วเราก็ส่วนเจ้า Max Force เลยไม่ต้องไปตั้ง มันจะเด้งอย่างนี้เนี่ยเด้ง ทีนี้เราลองใส่ force เพิ่มขึ้น free range นะครับเนี่ยยาวเลย เห็นไหมว่าพอเราใส่ range free range ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินไอคอนเมื่อกี้ใส่มากๆ แล้วมันจะเด้งสูง มันจะดึงแรงขึ้น ตอนนี้ใส่ที่ 2 แล้วก็ถ้าเราใส่ limit เราก็สามารถที่จะควบคุมกำหนดให้การเด้งของมันสุดอยู่ที่ตรงไหน ถ้าสมมติว่าผมใส่ max length ไปที่ 2 นะครับ ใส่ limit max length จำกัดเส้นตรงนี้ แล้วดูสปริงที่เกิดขึ้นครับ <laughs> มันจำกัดอยู่ที่ตรงนี้มันก็เลยไม่เด้งต่อนะครับ ทีนี้มาดูผากกระโดดแบบแกนหมุนทรงตัวบ้างนะฮะ อันนี้เราจะทำการเชื่อม hinge constraint เข้าที่ปลายข้อต่อของมันแค่ 2 จุดนะครับแล้วก็ใช้ระบบมอเตอร์นะฮะ hinge constraint แล้วก็เข้าที่นี่ ทีนี้เนี่ยดูสังเกตดู center นะฮะ มันจะถูกดึงเข้าหาเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันจะถูกดึงเข้าหากัน เพราะงั้นถ้าเกิดเราตั้งไอ้ตัวนี้ไว้สูงต่ำยังไง มันก็จะถูกดึงเข้าที่ attachment ของมัน ทีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนให้มันเป็นระบบหมุนนะครับ หมุน attach ให้เราหา constraint เราก็แก้ระบบมันมอเตอร์แกนหมุน เราจะลองสร้างที่ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งมอเตอร์ max torque เข้าไปเยอะๆ แล้วก็ดูระบบหมุน เห็นไหมหมุนติ้วเลยไม่ยาก หมุนเหมือน เครื่องปั่น <laughs> เราก็ปั่นให้มันเร็วขึ้นได้ นะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนรูปแบบ ของเจ้าแพลตฟอร์มนี้ ถ้าเกิดหมุนอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวลองดูสิ ลองเล่นดูนะ มันจะหักไหม ทีนี้แกนหมุนมันจะขึ้นอยู่กับตัว center ของ attachment นะครับ มันจะหมุนจากตรงนั้นเป็นหลัก ขึ้น โดด โอ้ตาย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  เห็นไหม พอเราตั้ง center เบี้ยวแล้วเราก็จะโดดยากขึ้นทรงตัวยาก ทรงตัวปุ๊บก็จะหล่นลงมาแล้วต้องรีบโดด ไม่งั้นมันจะหล่นลงมา ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาลองดู อีกตัวหนึ่ง